สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเฟดกางเกงยีน UB121 21 ออนครับ อันนี้ใส่เป็นเดือนที่ 5 แล้วครับผม เฟดก็ว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดือนที่ 4 มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเพราะว่ากางเกงมันเริ่มเฟดสีลงไปแล้วจึงไม่เห็นข้อแตกต่างมากมายครับ ด้านหน้าก็ มันก็ชัดเจนขึ้นบ้างในช่วง หน้าขาด้านบนครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ เริ่มหนักหน่วง เริ่มมีคอนทราสต์ที่ ดุดันมากขึ้นนะครับ ใส่เป็นเดือนที่ 5 ซักไปแล้ว 2 ครั้งครับ แต่ว่าผ้าก็ยังไม่ได้ซีดจนเกินไป ยังเฟดได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ เฟดแบบนี้ผมแนะนำแบรนด์นี้นะครับ ราคาไม่แพงมาก The Unbrand Brand ครับ